ที่ 9 นะคะ เป็นคลิปอัปโหลดลง YouTube นะคะ ขั้นตอนแรกคือเราต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ ของ Google นะคะ ก็คือเราจะเข้าระบบ Gmail คลิกนะคะ แล้วก็เข้าระบบนะคะ อาจารย์ก็จะเข้าระบบของอาจารย์นะคะ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะคะ จากนั้นนะคะนักศึกษาคลิกตรงแอปนะคะ แล้วไปยังโหมดของ YouTube นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ รอสักครู่นะคะ เมื่อนักศึกษาเข้ามาในโหมดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกนะคะ ปุ่มนี้นะคะ อัปโหลด เราต้องการที่จะอัปโหลดวิดีโอของเรานะคะ เมื่อนักศึกษาคลิกจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ หน้าต่างนี้นะคะ เป็นหน้าต่างที่เราจะอัพวิดีโอนะคะ ลงมาอาจจะไม่พูดถึงรายละเอียดตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ คลิกเลือกไฟล์ที่จะอัปโหลดนะคะ อย่าลืมคลิกตรงนี้นะคะ ให้เป็นโหมดสาธารณะนะคะ จากนั้นคลิกไฟล์ที่จะอัปโหลด ของอาจารย์จะนำวิดีโอที่อาจารย์ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัวที่อาจารย์รวมไฟล์เรียบร้อยแล้วคือตัวนี้นะคะ คลิก Open นะคะ นักศึกษาจะเห็นว่าวิดีโอกำลังโหลดนะคะ วิดีโอจะโหลดจนครบ 100% นะคะ โดยจะบอกว่าใช้เวลาทั้งหมด 7 นาทีนะคะ เรามาดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือชื่อวิดีโอนะคะ ตัวนี้จะเป็นชื่อที่จะปรากฏนะคะ เวลาที่เขา search นะคะ หาชื่อของนักศึกษาหรือหมวดหมู่ของนักศึกษา ส่วนตรงนี้นักศึกษาควรที่จะใส่นะคะ ข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมนะคะ อาจารย์จะใส่เป็นเหมือนข้างบนเลย แต่อาจารย์จะเพิ่มชื่อของอาจารย์เข้าไปนะคะ อาจารย์ก็จะเพิ่มเข้าไปนะคะนักศึกษาก็ควรที่จะใส่ชื่อของผู้จัดทำนะคะ ชื่อของนักศึกษาลงไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือแท็กที่เขาจะ search ตามหมวดหมู่นะคะ นักศึกษาอาจจะเป็นอาหาร ไข่ตุ๋น อะไรก็ตามนะคะที่มันเกี่ยวกับวิดีโอเรานะคะ เราใส่ไปให้หมดเลย ใส่เยอะๆยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถ search ข้อมูลหาเราได้เจอง่าย แล้วเราก็จะเป็นที่นิยมโดยง่ายนะคะ ตรงนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาจะปรากฏที่บนวิดีโอเรานะคะ อาจารย์ก็จะใส่ตรงนี้ว่า วิดีโอครัวอร่อยนะคะ ตรงนี้จะลบคำว่าวิดีโอออกดีกว่าเนาะ เป็นชื่อรายการตอนของอาจารย์ตอน ไข่ตุ๋นนะคะ นี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะนักศึกษาอาจารย์จะ เพิ่มลงไปในงานของอาจารย์นะคะ ส่วนนักศึกษาเนี่ย อาจจะสร้าง playlist ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ เป็น งานวิชาคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ให้ปนกันกับงานอื่นๆที่เราอัพนะคะ เพราะของกรณีอาจารย์เนี่ย ก็จะเลือกเป็นงานสอนนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็ต้องรอนะคะ ใช้เวลานานพอสมควร เดี๋ยวถ้าใกล้ๆจะโหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีก โอ้โห อาจารย์เพลินไปนิดนึงนะคะ โผล่มาหน้านี้ละ จริงๆแล้วนักศึกษาต้องคลิกตรงนี้ก่อนเนาะ เพื่อบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะคะ รอจนกว่าจะมีไตเติลตรงนี้ขึ้นมานะคะ อาจารย์ก็จะ ใช้ภาพนี้นะคะ เป็น อันนี้คือภาพสำหรับ เป็นภาพขนาดย่อนะคะ เวลาที่เราดู ไตเติลหรือว่าดูตัวอย่างวิดีโอนะคะ ก็ ภาพก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยากเข้าไปดูว่าเขาทำอะไรนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะบันทึกนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วก็จะกดบันทึกนะคะ เมื่อทำอะไรก็ตามมีการแก้ไขก็กดบันทึกนะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ นักศึกษาก็ ทำการก๊อปตรงนี้นะคะ แล้วนักศึกษาก็ส่งเมลหาอาจารย์นะคะ ส่งเมลหาอาจารย์ Gmail นะคะ เข้า Gmail แล้วนักศึกษาก็ เขียนนะคะ ว่า KUL นะคะ ตัวนี้นะคะ กุญญาดาแก้วอ่อนนะคะ @gmail.com คลิกแล้วก็พิมพ์ นะคะ ชื่อวิดีโอนะคะ ของนักศึกษา นะคะ หรือนักศึกษาวางลิงก์เลยนะคะ ไม่น่าจะดี เดี๋ยวนะอาจารย์ขอไปก่อนแป๊บนึง YouTube เลยนะคะ เป็นภาษาไทย ก็จะเขียนว่าส่งงาน ส่งงานวิดีโอนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็ กดส่งทันทีเลยนะคะ กดปุ๊บก็ได้ปั๊บนะคะ พอคลิกนะคะ ก็จะเห็นว่า อาจารย์ก็จะเห็นลิงก์ของนักศึกษานะคะอาจารย์ก็จะสามารถที่จะ ตรวจงานได้เลยนะคะ หากมีอะไรมีปัญหาอะไรอาจารย์ก็จะคลิกตอบตรงนี้ไปนะคะ จากนั้นเมื่อนักศึกษานะคะ ส่งเมลเรียบร้อยแล้วให้นักศึกษามาที่ Facebook ห้องนะคะ แล้วก็นักศึกษาก็ทำการ แล้วก็เอาไปวาง ถ้าสมมติขึ้นแบบนี้นะคะ นักศึกษาต้องกด refresh ตรงนี้ปิดไปก่อนนะคะ กด refresh นะคะแล้วก็วางใหม่ วางลิงก์ใหม่ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วนักศึกษาก็กด โพสต์ทันทีนะคะ ก็จะได้เหมือนของอาจารย์แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ เมื่อนักศึกษาส่ง Copy Link จาก YouTube นะคะ แล้วก็นักศึกษาก็แท็กลงห้องเรียบร้อยแล้ว ส่ง Gmail อาจารย์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนักศึกษาก็ปริ้นนะคะ บทบรรยายนะคะ มาส่งอาจารย์ มีจำนวน 3 แผ่นนะคะ แล้วก็ ให้ปริ้นนะคะ หน้าปกตามสีห้อง โดยนักศึกษาเย็บมุมธรรมดานะคะ มาส่งอาจารย์ โดยนักศึกษาสามารถส่งได้ที่หน้าห้องคอมพิวเตอร์นะคะ โดยใส่ถุงแล้วห้อยไว้ที่หน้าห้องคอม หรือถ้ากลัวหายก็มาส่งที่บ้านอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไม่อยู่ก็ห้อยไว้ที่หน้าประตูก็ได้ค่ะ ที่บ้านอาจารย์ไม่น่าจะหายนะคะ แค่นี้ก็จะเป็นการสิ้นสุดการส่งงาน ก็เป็นกำลังใจให้นักศึกษานะคะ ที่กำลังทำวิดีโออยู่ณตอนนี้ทุกคน ถ้านักศึกษาได้มาฟังถึงขั้นตอนนี้หมายความว่า นักศึกษาใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ นักศึกษาขอให้โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ